สวัสดีครับขอจูงมือสูงเกียรติทุกท่าน มาพบกับการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดหนองสนิทครับ 2024 นะครับ สำหรับคู่นี้ครับ ก็เป็น รอบสุดท้ายของทั้งสองทีมครับ ของสองหนองครับ ระหว่างหนองสนิทกับหนองกับครับ
ตอนนี้เรามีการ แข่งขันกีฬา
สำหรับผลงานการแข่งของทั้งสองทีมครับ
ทั่วอาณาจักรในเขตประเทศไทย
หนองสนิท แข่งมา 3 ครั้ง
ต้องได้ยินเสียงเรื่องนี้หมายความว่านักกีฬาทั้งสองทีมที่ต้องลงสู่สนาม
แพ้ 1 ครั้งชนะ 2 ตอนนี้มี6 คะแนน ส่วนหนองกับ
อันสวยสดงดงาม สถานการณ์แต่ละพร้อมที่จะ
แข่ง 3 ครั้ง
ทำการแข่งขัน
ชนะ1ครั้งเสมอ2มี5แต้มครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้ถือว่า
พวกเรานักกีฬาฝ่ายเชียร์
ชี้ชะตาครับ
ปรบมือต้อนรับเสียงดัง
ใครชนะ
ปรบมือดังนักกีฬาสองทีมครับ
เข้ารอบทันทีครับ
ขอบคุณครับ โชคดีทั้งสองทีมครับ หนองกับสนิท ต้อนรับ มาเยือนของหนองกับ ไปครับงานนักข่าวหลายช่องครับมาร่วมถ่ายทำนะครับ หลายช่องกันเลยทีเดียวเชียวครับ
คู่นี้นะครับใครที่ ชนะครับมีโอกาสเข้ารอบทันทีครับ
คุณภาพครับทีมงานหนองสนิทนะครับ
แต่ถ้าเสมอนี่
มากมายหลายตามาพบกัน
หนองกับ
หลายที่หลายถิ่นหลายตำบลมาดูมาชมครับ
ตกรอบครับ เพราะฉะนั้น
เพื่อจะไป
หนองกับบังคับว่าต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นครับ
นะครับ ถ่ายทอดบทเรียนว่าหนองสนิททำยังไงถึงได้ดีอย่างนี้มีท่านผู้ชมเยอะนักกีฬาก็เล่นดีนี้ครับเรารักษากติกาครับ สถานมีกติกาตั้งไว้แล้วเราก็ปฏิบัติตามครับเหมือนที่ท่านนายกได้ประรภไว้ นะครับเราก็รู้กัน เติมเกมกันแล้วสนุกสนานแล้วครับคู่นี้แต่สู้กันในพื้นมากครับนี่ก็มีเดชาก็มาช่วยครับนี่ หมายเลข10ครับหนองสิทธิ์ นี่แหละครับคือเดชะเดชา ตั้งแต่สมัยรุ่นเดิมครับ ไปต่อครับหนองสิทธิ์เกาะตามพื้นไปที่อำนาจโยกขวาโยกซ้ายหนึ่งไปให้เพื่อนร่วมทางครับ ยังไม่ผ่านหนองกับหนองกับยังหมุนรอบทิศอยู่ครับ ถึงจังหวะแรกนี่จังหวะสองโดนแย่ง ก็ยังไปครับเดชะเดชานี่11นี่ ยิงทันทีแล้วนี่โอ้โหโดนบล็อกไว้ครับ ขึ้นมาติดผู้เล่นหนองกับหนองกับโยนสูงมา เจ้าปอนโยกมาทางขวาบ้าง ทางขวา ลงไว้ใจเย็นๆนิ่มๆครับขวาหนึบขวาติดหนึบครับใจเย็นๆค่อยล็อกค่อยเคาะครับ ใจกันครับ ดันลงมา ที่เดชา ให้ดีครับ น้องพี่พี่น้องครับเนี่ยโยกกันมา เข้าซ้ายธรรมชาติโยกไป ยังหมุนเข้าอยู่ในสนามครับ ยังอยู่ในเกม โยกเข้าไปน้องสิทธิ์โยกเขาจะแรกไม่ผ่านน้องกลับน้องกลับได้ที ยกไปทาง ซ้ายบ้าง หมุนไปทาง14 14ดึงหนึ่งจังหวะสวยครับเรานี้หลอกดี หลอกดีหลอกได้หลอกดีหลอกดีจะไปไหนสุดท้ายออก บอลทัดครับเราเนี่ยตามสนามนะครับท่านผู้ชมครับดูกันนะครับให้เห็นนะครับตามเกมนะครับ ต้องฟังเสียงผู้บรรยายมากมายดูให้รู้ว่าเอเชียเป็นยังไงในเกม ปล่อยบอลครับหนองสิทธิ์ ติดหนองกับโยกมา ได้ทีครับโยกมาที่เชื่อมร่วมทางครับ โยกจังหวะแรกนี้จังหวะสองเห็นแล้วครับเห็นแล้วให้ทันทีโยกมาแกนขวา ได้บอล ไปคืนครับ คลึงไว้ คลึงไว้โยกไว้โยกไว้คลึงไว้คลึงยังไม่คลายยังไม่คลายยังไม่ปล่อยโยกจังหวะสองนี่ไปเองตรงนี้หมุนตู้รอบแม่หนองสิทธิ์คลึงมาดิ ยกออกข้างมา ได้เป็นลูกทุ่มครับหนองกาบ บอลสวยแม่ ยังกึกกักกันอยู่ครับไม่เป็นไรแก้ไข โยไป โยไปทันไม่ทันดูครับดูสปีดท่าเท้าม้วนไปล็อกจังหวะแรกแม่ ยังครับยังไม่ไป หนองกับแย่งออกมา หลุดมา บอลออกข้าง ติดตามชมคู่นี้นี่ประทับใจครับหนองสิทธิ์เกมเรานี่ ไม่ เสียเวลาไม่เสียเวลาดูกันสุดต่อเนื่องเลยนะครับดูการต่อบอลออกบอลครับหนองสิทธิ์ได้บอลโยกเข้ากลาง ไอ้ฮิชา โยกไปขวาไม่ผ่านหนองกับอีกครั้งครับ ดูดบอลไว้ครับหนองสิทธิ์โยกมาทางซ้ายติดผู้เล่นหนองกับหนองกับได้บอลหมายเลข6ไปหมายเลข6เปล่ายังไม่ไปครับดึงครึ่งครับหมายเลข4โยกไป ติดหนองสิทธิ์หมุนไปทางขวา ขวาถ่ายย้อนมาโยกเข้ากลางยังได้ที่หนองสิทธิ์ ดึงครึ่งไว้ รอดีว่าเพื่อนเติมเยอะมากลางสวยตรงนี้ สุดซ้อมเลยครับแหมอำนาจยังไม่ไปครับ ไม่ให้ไปเขาต้องกลับคืนไว้เข้าซ้าย หลุดมาไปซ้าย โอ้โห เข้าซ้ายมา แล้วก็ซ้ายเข้ากลางอีกครั้งหนึ่งจังหวะแน่ยังติดเพื่อนน้องกับน้องกับได้บอลน้องกับเห็นแล้วเห็นแล้วไป จูจาดไปจูจาดหลอกจังหวะแรกดีจังหวะสองไปจูจาดไปไม่มีเพื่อนเติม น้องสิทธิ์แยงมา หลอกจังหวะแรกดีจังหวะสองน้องกับโอ้ยหมุนไป ยังเติมเข้ากลางดอกเอาใหม่กันหนึ่งหลอกจังหวะนี้ดีจังหวะสองไป จะไปไหนดีไปหน้าวาบ วิ่งจีไป ยังล็อกยังครึ่งยังครึ่งล็อกล็อกซ้ายล็อกขวาขวาซ้ายไปได้โยกเข้ากลางกลางมาโยกเข้ามาสุดท้าย ลอดมาได้สุดท้ายยังอยู่เติมมาหนองกับเสียหนองสิทธิ์หนองเด็กโยกมาซ้ายไปครับ17จังหวะแรกล็อกดีครับจังหวะสองยังไม่ผ่านผู้เล่นของ หนองสิทธิ์ยังรอจังหวะเพื่อนเติมได้แล้วไปจังหวะนี้ไปเข้ากลางโยกไป โยกไปเคาะไป เคาะไปเรื่อยๆจนท้ายเดินนางเดินได้ทีหนองกับเปิดไปตรงกลับซ้าย ยังไม่ผ่านผู้เล่น ทีมงานหนองสิทธิ์ หนองกับเติมอีกครั้งหนึ่งบอลหลุดออกข้างไป ยังไม่ผ่านหนองสิทธิ์ดึงครึ่งไว้หนองกับแย่งมาคืน ล็อกแรกดีครับล็อกสองจะไปถึงไหน โยกเข้าขวาโยกเข้าซ้ายไม่ผ่านผู้เล่นหนองสิทธิ์ สุดท้าย ก็ยังไม่ผ่านแดนหลังครับของหนองสนิท เข้าสู่แล้วครับเข้าสู่แดนหนองกับ เดี๋ยวแรกกันครึ่งครับย้อนหลังมา ไปที่ อำนาจ ได้11ได้บอล ครึ่ง ล็อกขวา ล็อกซ้ายโยมาซ้าย โยมา โยมา เปิดเพื่อนเติมจังหวะสุดท้ายหนองกลับไป ซ้ายก็ได้ขวาก็ดี ไปครับน้องกลับ เติมมาอยู่ในแดนกลางครับยังแย่งกันอยู่ อยู่ที่กลางสนามไม่ย้อนครับตรงนี้ ดูเซิงและไม่ย้อน ไปต่อครับโยเข้าไป โยเข้าไปน้องกลับสกัดออกข้างมา จุดไปในตัวนะสำหรับตัวเองครับ อย่าไปเกรงให้มาก ดูเกมหนองสนิท อย่าไปเกรงให้มาก ดูเกมหนองสนิท แรงครับออกหลัง เติมบอลมาครับหนองเส้น เจ้าแรกบังดีจังหวะสองไปเองครับโยกเข้าซ้าย ยังไม่ผ่านผู้เล่นหนองกับหนองกับเต่ามาว่า ยังติดหนองสิทธิ์หนองสิทธิ์ครึ่งไว้โยกเปลี่ยนไทย เปลี่ยนไทยไป หนองกับสกัดมาอีกครั้งหนึ่งแม่ ยังไม่ไปหนองกับดันลงมา ได้ที่หนองกับบังทางไว้หมายเลข4 4 4 4 4 4ไปต่อได้ไหม14 4 4 4 14ไปได้ไหมไปได้ไหมหลุดไปแล้ว มันจะเหลือเลย ไปได้ไหมหลุดไปแล้ว มันจะเหลือเล โก้ โก้โก้ นะครับ เอาดูเกมหนองสนิทครับ ไปทางกาบขวาบ้าง อยู่ที่29 29ล็อกจังหวะแรกมาที่10ครับเดชาย้อนหลังมาทีม12ครับ โยกมา42 42โยกมาซ้าย19บอล โยกไป โยนกลับไป ยังไม่ผ่านหนองกับครับเจ้า เกมเล่นจะผ่อนคลายนะครับนี่ทั้งสองทีมนะครับเริ่มจะผ่อนคลายแล้ว ตีหองแหลนนั้นผู้สาประตู หนองสนิทกลาง ยังอยู่ที่หนองสนิทหมายเลข5วิ่งประคับประคองไว้ครับ14โยกจังหวะแรกนี้ครับจังหวะ2ยังได้ย้อนหลังมา ดันไปหน้าอีกครั้งหนึ่ง โยกเข้ากลาง11ฝากไว้ที่17 17ดันไปหมายเลข5หมายเลข10ครับ จังหวะนี้ออกหลังครับวันนี้ เปิดไกลมา หนองสิทธิ์ดันมาหนึ่งน้องกลับแย่งมาคืน ยังได้ที่หนองสิทธิ์ หนองสิทธิ์ได้มาหนองกลับดันเขาคืนหนองสิทธิ์เสียหนองกลับหนองกลับได้บอลครึ่งจังหวะแรกในจังหวะ2แม่ ยังย้อนหลังครับไปเจ้ากะ20หนองกลับ ล็อกจังหวะแรกในจังหวะ2ยังไม่ผ่านหนองสิทธิ์หนองสิทธิ์ได้บอลครึ่งมาโยกเข้าไปหน้าจังหวะนี้ไปยังไงปูสามตัว สิทธิ์หนองสิทธิ์ได้บอลครึ่งมาโยกเข้าไปหน้าจังหวะนี้ ไปยังไงปูสามตัว ตั้งทางไม่อยู่ครับวันนี้โอ้โห ปิดไม่ได้ครับผู้สาว อีกสักครู่น้องกลับก็จะตีขึ้นมาเสมออีกครั้งหนึ่ง ครับ แก้ไขไปครับเพื่อเป็นอรรถรสในการชมครับท่านผู้ชม ทั้งสองทีม มีความแกร่งความสามารถนะครับ คุณภาพรับรองว่าสนุกแน่นอน ความสามารถเฉพาะตัวความสามารถรวมทีมนี่แม่สุดยอดกันทั้งสองทีมครับ หนองสนิทได้มาทางซ้าย ยังโยกไปอีกทีโยกไปหมุนไปโยกไปหมุนไปหนองกลับได้หนองกลับได้หนองสนิทได้ ได้ที่หนองกลับหนองกลับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปครับมีกำลังใจมีแรงเชียร์เยอะแต่ก็ยังไม่ผ่านครับตรงนี้ออกข้างไป
มารับชมกันต่อใน ช่วงครึ่งเวลาหลังครับ
ทีมน้องกลับจะได้ทุ่ม จบคู่นี้ก็จะเป็นฟุตบอลหญิงครับ
หลังจากที่ครึ่งแรกครับ หนองสนิทขึ้นนำอยู่ 3-1ครับ
หมู่ 5กับหมู่6ครับ ในสายบี
หนองสนิทนี่เสื้อ
เตรียมตัวให้พร้อมครับ
ครีมคาดเขียวนะครับ
โยกเข้ามาครับน้องกับ
จะบุกจากซ้ายมาขวาส่วนหนองกับ
โยกเข้ามา ไม่มีเพื่อนเติมก็หันไปทางขวาบ้าง
ดำแดงครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ
ล็อกเข้ามาติดหนองซีน่าออกไปครับวันนี้
ถ้าหนองสนิทชนะนัดนี้ครับก็การันตีเข้ารอบ 100% ครับ
เกมคู่นี้นะสนุกครับ นะครับทุกคนครับสนุกมากครับ เกม
แต่ถ้าเสมอครับก็ต้องลุ้น
เล่นแบบคลาสสิกนะครับเล่นแบบคลาสสิก
ครับ ส่วนหนองกับคือ
หนองกับ
ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นครับ เป็นไฟบังคับครับ
ครึ่งหลังนี่จะ รู้สึกนะครับจะเกมจะผ่อนคลายนะครับทั้งสองทีม ตามชมนักกีฬาทั้งสองทีม
อากาศก็ค่อนข้างร้อนครับวันนี้ท้องฟ้าโปร่งครับ
ติดตามชมกันไปนะครับทีมไหนมีโอกาสนะครับมาดูกัน ไปถึงผู้สาประตูกับขวาสองหนองสิทธิ์เข้ามาเติมหนองสิทธิ์เข้าไปเติมลูกนี้โอ้โห หนุนเข้ามาได้ดีครับ เล่นไปเล่นมาครับทั้งสองทีมจะเห็นครีมเขียวนี่เยอะกว่าแดงดำครับ มองไปนะครับตำแหน่งเขาวางตำแหน่งกัน ไปไม่ได้ก็ย้อนครับนี่ ย้อนมา ก็มีเพื่อนเติมครับ หาตำแหน่งช่องว่างการดูดการเคาะจังหวะไป ใช่แน่ ยังไม่ติดดาวครับ17ของหนองสิทธิ์เลย ปล่อยมาทางหนองกลับบ้างระวังครับระวัง เด็กหันไปที่ สนามครับท่านผู้ชมหันไปดูครับ ข้ามคานพร้อมเล่นเร็วเลยครับ ไปทางซ้าย ดึงบอลเข้ากลาง จังหวะแรกดูดได้ดีครับจังหวะสองไปต่อครับ ยังติดผู้เล่นของหนองกับ หนองสิทธิ์แย่งคืนมาได้ หนองสิทธิ์แย่งคืนย้อนหลังมา โยกมาครับถ่ายมาให้ทีมงาน เพื่อนร่วมทางครับ บังดากไว้ลูกนี้ หนองสิทธิ์ได้ครั้งหนึ่ง28ปิดตนาดีครับลูกนี้ เติมกันอีกครั้งครับหนองกับ หนองสิทธิ์ดันเข้ามา โยกเข้ากลาง โยกมาขวา หนองกับแย่งมาคืน เติมไปหน้าครับดูดไว้จังหวะแรกจะรอเพื่อนนิดนึงไปที่หมายเลข6 6ล็อกเข้าคืนโยกเข้ากลางสวยมากครับลูกนี้ ไปไม่ถึงครับโดนหนองสิทธิ์แย่งมาไปลงซ้าย โยกไปซ้ายย้อนหลังมา ล็อกเข้าซ้ายหนึ่งโยกเข้ากลาง หนองกับเติมมาที่14 14คิดยังไงไปต่อไม่ผ่านไม่ลูกนี้น้องจังหวะนิดนึง โดนน้องกลับแย่งมา กลับโยกมาซ้าย เติมไปอีกครั้งครับน้องกลับไป ดูดไว้จังหวะแรกนี่ก็จะสองรอตำแหน่งเพื่อนเติมเพื่อนเตยเติมน้องสิทธิ์แย่งมา ยกมารอบจังหวะได้ครับย้อนหลังมา โยกเข้ากลาง ดึงไว้จังหวะแรกดีจังหวะสองออกขวาครับหนองสิทธิ์ จังหวะแรกไม่ผ่านก็ลูกนี้โดนบังทางไว้ บอลออกกลางสิทธิ์ คลึงไว้ถ่ายมาหลัง โยกเข้ากลาง เติมยาวครับหนองกับ หลุดมาก็ทางหนองสิทธิ์หนองกับหนุนไปครั้งหนึ่งหนองสิทธิ์โยกไปทางขวา โยกให้เดชาโยนมาคืน เข้าทางครับหนองสิทธิ์โดนหนองกลับบังทางไว้ หนองกลับบังทางไว้ บังไว้ดูดไว้ดึงไว้คลึงไว้บอลหลุดลอดออกมาหนองกลับ ออกข้างไป ยกสูงมา ย้อนมา ไปครับวิ่งขั้วกี่ไปเลยครับไปครับบังไว้ดีหลุดมา โยกไปขวา ส่งไกลตรงนี้แม่ หนองสิทธิ์ ดึงเข้าไป โยกออกขวา ล็อกมาทีดูดไว้ยังไม่ผ่านผู้ด้วยน้องกับใจว่าจะเอายังไงดีทำเสียดีกว่า เอาไปครับน้องกับเบาๆครับ ยังมานิดหนึ่งครับลูกสูงครับระวังด้วย ยังครับ ผ่อนจะหนักเบาไปครับต่อได้ต่อได้ครับต่อได้ ฟัง นะครับ ฟังคำอธิบายด้วยนะครับ โยกไว้โยกไว้โยกไว้สวยครับได้ทุ่มครับแม่ จบเกมครับ ท่านผู้ชมดูที่สนามครับดูที่ไหนผมว่าไปถามมวย ต้องดูให้ด้วยตาตัวเองด้วยนะครับดูการเล่นของน้องๆหนูๆนี่ ดูครับดูไป ไปครับโยกไปได้ผ่านไปได้เป็นยังไง บอลไป แค่ครึ่งตั้งนานแง่นึกว่าจะใครโอ้โหเพื่อนรอตั้งนานครับอุตส่าห์กั้นใจรอว่าจะเป็นยังไงโอ้โหโยกปั๊บน้องเสด็จโยกมา ช้าๆรอเพื่อนเติม ฉันไม่สน กินกาแฟครับตาลอง ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้าออกยังไม่เข้ายังไม่ออกนี่ เอากาแฟให้ท่านรองประธานแม่เป็นยังมาเฮา อย่าต่อขาเด้ออย่าต่อขากับต่อขาหลุมไม่ไหนนั่นโน่นนั่น มันไป เดชาเดชาเข้าซ้าย ว้า เดชาเดชา เข้าซ้าย ว้าวว้าว หมดเวลาการแข่งขันครับแม่ขอโทษขอโพยกันครับนักกีฬาทั้งสองทีม
ก็จบเกมครับ หนองสนิทก็สามารถเอาชนะหนองกับไปได้ครับแล้วก็
โทษขออภัยกัน
เข้ารอบเป็นที่แน่นอนครับด้วยคะแนน
ดีใจกับทีมที่ชนะครับให้กำลังใจกับทีมผู้แพ้
9 แต้มครับ ส่วนจะเข้าอันดับที่เท่าไหร่นั้นต้องดูอีกคู่หนึ่งครับระหว่างนนท์งิ้วกับสำโรงน้อยครับ
นี่ครับ สปริตของนักกีฬาครับ
ก็ขอแสดงความยินดีครับ
มิตรภาพเหนือชัยชนะ
ทีมหนองสนิทครับ
หนองสนิทเกม ปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสุดยอดครับ
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ติดตามกันต่อครับ
เป็นภาพที่สวยงามครับบทสรุปออกมาแล้วนะครับเป็นภาพที่สวยงาม
ยังมีรอบรองชนะเลิศครับ
นะครับ ก็